สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าค่ะ หลังจากที่เราไปทำบุญที่วัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พากันขับรถมาหานั่งดื่มกาแฟกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมือง Landskrona นะคะ ลันครูนะ <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้าน Espressohouse ค่ะ เราก็จะเข้าไปดื่มกาแฟกันข้างในนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวน้องพาเข้าไปข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูขนม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กาแฟมาแล้วค่ะ น้องก็กินกาแฟดำนะคะ เมื่อกี้เด็กๆค่ะ ตอนที่น้องเดินเข้ามาน้องก็ถ่ายทำวิดีโอนะคะ เขาก็บอกว่า ชื่อช่องของคุณเป็นชื่อช่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้เขาก็มาถามนะคะ น้องก็เอาชื่อช่องให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มานั่งคุยนะคะ เด็กสองคนเด็กผู้หญิง แต่น้องถ่ายคลิปให้เห็นเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าก็คือคนที่เนี่ยก็คือแบบว่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง เราก็จะนำรูปภาพเด็กรูปอะไรมาไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ คือจริงๆเขาก็อยากจะออกกล้องกับเรา แต่น้องก็เลยบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าผู้ปกครองของคุณไม่ได้แบบว่าเซตกลงกับฉันพูดตกลงกับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไม่เป็นไร น้องก็เลยบอกว่าเขาก็ถามว่าคุณมาจากไหน คุณใช่คนไทยไหมน้องก็เลยบอกว่าใช่ เขาบอกว่าเขาชอบเมืองไทยมากๆ เขาก็ทำแบบว่าอย่างเงี้ยนะคะ ฉันชอบเมืองไทยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> ป๊าป๊าก็กินกาแฟดำเหมือนกันนะคะ ดูค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ ข้างในไม่มีที่นั่งเลยนะคะ ไม่มีที่นั่งว่างเลยค่ะ แต่โชคดีนะคะ เราเรานั่งตรงนี้ได้ คนที่นี่นะคะ ต่อให้ต่อให้มันเป็นโต๊ะเดียวกันก็คือแบบว่าเราก็นั่งด้วยกันได้ค่ะ น้องกับป๊าป๊านั่งตรงนี้ คนอื่นเขาก็มานั่งตรงนี้ได้นะคะ คือนั่งหันหน้าใส่กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะ ดื่มกาแฟนะคะ เน่ Du har TikTok? Du har TikTok? เออเน่เดยาวยาวฮออินเต TikTok เมื่อกี้เขามาถามนะคะ ว่าเธอมี TikTok ไหมน้องก็เลยบอกว่าไม่มี ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเดิน สูดอากาศแป๊บนึงนะคะ เดินชม ภายในเมือง ลันครูน่านะคะ สักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราค่อยกลับบ้านกันนะคะ โหวันนี้ผู้คนออกมาเดินกันข้างนอกเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีนะคะ มีแสงแดด คนที่สวีเดนจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้ามีแดดเขาก็จะพากันออกมาข้างนอกนะคะ มาเดิน รับแสงแดดแล้วก็สูดอากาศนะคะ ร้านรองเท้าร้านนี้นะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูค่ะ ดูค่ะ รองเท้าร้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ ตอนที่ป๊าป๊ามาทำพาสปอร์ตค่ะ น้องก็มาซื้อคู่หนึ่งที่นี่นะคะ <coughs> น้องน้องเอียงกล้องไปทางไหนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยค่ะ
Vi kan gå här. Kommer vi tillbaka till bilen.
อือฮึ
We go here and come back.
ค่ะ หลังจากที่เราดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พากันเดินทางกลับค่ะ และในระหว่างทางที่เรากลับมานะคะ วันนี้อากาศดีแล้วก็มีแสงแดดน้องกับป๊าป๊าเราก็เลยพากันเดินเล่นตากแดด รับบรรยากาศภายในเมืองก่อนนะคะ นี่ก็คืออยู่ด้านหน้าโรงแรมที่น้องทำงานเองค่ะ น้องกับป๊าป๊าเราก็เดินเล่นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านไปนอนพักผ่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นก็ได้ไปส่งน้องพอใจที่บ้านเพื่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่แม่น้องกับป๊าป๊าส่งน้องพอใจไว้ที่บ้านเพื่อนแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องพอใจเขาไปปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านเพื่อนค่ะ แม่กับป๊าป๊าก็เลยถือโอกาสนะคะ พากันมานั่งดื่มที่ในเมือง เป็นร้านเป็นผับเป็นบาร์นะคะ ในเมืองเฮลซิงบอย ในระหว่างที่รอไปรับน้องพอใจค่ะ นี่ก็คือวิวและบรรยากาศตอนกลางคืนของเมืองเฮลซิงบอยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มค่ะทุกคน น้องพอใจเลิกปาร์ตี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าก็จะไปรับค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราดื่มร้านแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนร้านค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่าครอบครัวน้องนะคะ ถ้าเกิดเราพากันมานั่งดื่มข้างนอกค่ะ เราจะไม่ดื่มแค่ร้านเดียวนะคะ เราก็จะไปนั่งชมวิวบรรยากาศที่ร้านอื่นต่อค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็พากันออกมาเดินเล่นข้างนอกในเมืองนะคะ เราก็พากันออกมาหาดื่มอะไรกันค่ะ ผ่อนคลายนะคะ เดินมาสูดอากาศค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ในระหว่างที่รอน้องพอใจไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะ น้องพอใจไปงานวันเกิดเพื่อนเลิกสองทุ่มนะคะ ดังนั้นแม่น้องกับป๊าป๊าก็เลยพากันมาเดินเล่นในเมืองก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปนั่งดื่มที่ที่ร้านนึงนะคะ ดื่มหมดไปสองแก้วแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนที่ร้านใหม่ค่ะ เดี๋ยวน้องให้ดูบรรยากาศ ข้างนอกภายในเมืองเฮลซิงบอยนะคะ เมืองที่แม่น้องอยู่ค่ะ ตอนนี้ผู้คนก็จะยังไม่ออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็นะ เพราะว่ามันหัววันอยู่ค่ะ ก็เพิ่งหนึ่งทุ่มนะคะเราก็จะเดินไปโซนถนนคนเดินค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืน ของเมืองเฮลซิงบอยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร เบอร์เกอร์ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ ถ้าตรงขวามือนี้ก็เป็นร้านอาหารค่ะ ถ้าตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะคะ เดินตรงไปอีกก็เป็นโรงเรียนที่แม่น้องมาเรียนภาษาค่ะ ป่าข้างหน้านะคะ แม่น้องก็เคยมานั่งดื่มกับเพื่อนค่ะ เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะยังไม่มีลูกค้าเยอะนะคะ ลูกค้าก็จะมาตอนดึกๆ ตอนนี้ก็หัววันอยู่ค่ะ เพิ่งหนึ่งทุ่มนะคะ คนก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่
Jag vet inte. Kanske här.
ร้านนี้นะคะเราเข้าไปแต่ว่าเขาบุ๊กนะคะ เพราะว่าตอนช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาอาหารค่ะ โต๊ะก็เต็มนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะเปลี่ยนร้านค่ะ ก็จะมาร้านนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานั่งดื่มกันเสร็จจากร้านที่สองนะคะ เราก็พากันเดินต่อค่ะ เพื่อที่จะไปนั่งดื่มกันร้านที่สามนะคะ เพราะว่าเรายังมีเวลาอีกค่ะ ดูค่ะ อันนี้ก็คือแชนันนะคะ ก็คือป้อมปราการค่ะ ก็จะเป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นใจกลางเมืองของเฮลซิงบอยเลยนะคะ ซึ่งเขาประดับตกแต่งไฟสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็มองจากวิวข้างบนนะคะ ก็จะมองเห็นถนนที่มันจะมีรูปปั้นไอเนี่ยอยู่อะค่ะ ก็จะสวยงาม ดูค่ะ เขาก็จะทำเป็นหงส์นะคะ ก็จะมีไฟหลากหลายสีค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่น้องก็เพิ่งมีเวลาได้มาเดินกับป๊าป๊านะคะเนี่ย เพิ่งเห็นสวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็พากันมานั่งดื่มกับป๊าป๊าค่ะ ในระหว่างที่รอน้องพอใจนะคะ อีกประมาณสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็ออกไปแล้วค่ะ ผ่อนคลายบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าเราก็กำลังเดินทางไปรับน้องพอใจที่บ้านเพื่อนค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะให้ดูวิวบรรยากาศภายในเมืองนะคะ ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ หรือว่าใครที่ผ่านมาเมืองเฮลซิงบอยนะคะ ก็แวะมาเที่ยวมาพักผ่อนมาเที่ยวชมได้ค่ะ เมืองเฮลซิงบอยก็จะอยู่ทางใต้ของประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับเมืองเฮลซิงเงอร์ของประเทศเดนมาร์กค่ะ ซึ่งถ้าเกิดมีเวลานะคะ ก็พักโรงแรมที่เมืองเฮลซิงบอย แล้วก็ตอนเช้าก็นั่งเรือข้ามฝั่งไปที่เมืองเฮลซิงเงอร์ประเทศเดนมาร์กได้ค่ะ นั่งเรือไปก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ช่วงหน้าร้อนจะสวยงามมากๆเลยค่ะ โปรโมทเมืองหน่อยนะคะ <laughs> ซึ่งสวยงามจริงๆค่ะทุกคน มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆเมืองเฮลซิงบอยเยอะมากเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ก็คืออยู่ใกล้บ้านแม่น้องเองค่ะ พอดีว่าไอ้อยู่ถนนเส้นหน้าโรงพักนะคะ น้องเห็นมีไฟอะไรไม่รู้ค่ะ น้องก็เลยบอกว่าป๊าว่าเออแบบป๊าป๊าขับเข้าไปดูซิ ฉันไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตึกตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนพวกเกมพวกร้านอะไรสักอย่างนึงเป็นของวัยรุ่นค่ะทุกคน ซึ่งเนี่ยค่ะ มันจะมีไฟน้องก็เลยงงว่ามันคือร้านอะไรอะนะคะ ซึ่งจริงๆมองมาจากข้างบนตึกน้องนะคะ มันก็จะมองเห็นไอ้ภาพวาดค่ะ ภาพวาดตัวการ์ตูน ภาพรูปสัตว์รูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมันเป็นรูปจากร้านตรงนี้แหละค่ะ ป๊าป๊าก็เลยพาขับมาดูนะคะ เออ น้องก็ไม่เคยเห็นตอนกลางคืนของถนนเส้นนี้เลยนะคะ พอมันมีร้านตรงนี้มา มันก็ทำให้ดูแบบว่า เออ นะ ครึกครื้นดีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับทุกกำลังใจ ทุกการรับชมคลิป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ